สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ออกมางาน ปั่นคือเก่าครับผมปั่นหว่านนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาคันเดียวครับผม พื้นที่แปดไร่ครับผม ช่วงนี้ก็ ล็อกนี้สี่ไร่นะครับผมแล้วก็อีก อีกสามสามคันข้างหน้านะครับ ก็อีกแถวหนึ่งลงไป ห้วยพู้นแล้วครับผมอีก ล็อกละสี่ไร่ครับผมมื้อนี้ นี่ก็ ปั่นใจกลางครับผมแล้วก็เหลือแต่แค่วิ่ง วิ่งอ้อม ออกนะครับผมส่วนคนพ่นก็ ครับกำลังพ่นนำหลังครับผม แล้วผมก็ ไล่เก็บ มากับ เจ้าตัวเล็กคือเก่าครับผม นะ เดี๋ยวพา นั่งรถ ลุยงานไปนำกันครับผมนี่ครับ แล้วก็มองที่มุมมุมโค้งนี่ก็แล้วค่อยแล่นแล่นขวางนะครับผม เอาไว้เก็บหัวงานครับผม ไปตอนนี้ลุยงานครับผม เพิ่งเพิ่งลงมานะครับผมถ้าเจ้าของนาเอาเข่าลงมาครับผมก็เลยสาย ส่วนอีกคันนึงไปไถนะครับ ไปไถแปดไร่ครับผมคือกัน นี่ครับผมประมาณนี้ครับผม ดีแต่ให้มันยาวครับผม พื้นที่สี่ไร่เห็ดเป็นหน้าสามให้นะครับ นี่ครับผมแล้วก็ตีมุมโค้งเลยครับผมแล้วค่อยมาเก็บหัวงานเพื่อเดียวนะครับ รอบกับประมาณ พันแปดครับผม ช่วงนี้ก็เป็นงาน ไทยเนี่ยปั่นเนี่ยนะครับผม ภาพอาจจะสั่นๆจักหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม แม่นเป็นรถรถใหญ่ คือเขาคือทางแล่นครับผมให้มันใหญ่นะครับ นี่ครับผมรถน้อยก็ค่อยไปครับผมได้คือกัน พาชมบรรยากาศการ อยู่ครับอยู่เทิงรถครับผมมุมมองเทิงรถนะครับ ส่วนมากก็หว่านเบิดแล้วครับผม แปลงแปลงนี้ก็ ทีแรกเพิ่นก็เว้าสิดำเอานะครับ นี่ครับเพิ่นไถให้ตะกร้าไว้แล้วครับผมอ่า พอดีเพิ่นเว้า ขนาดน้ำในห้วยยังบ่มีครับผมเพิ่นก็เลย ตัดสินใจ มาเฮ็ดหว่านครับผมผมก็เลยได้ได้มาหว่านนะครับที่แรกอะ เพิ่นบอกว่าถ้าถ้าไถ ถ้าปั้นปั้นดำพู้นแล้วครับผม นะเดี๋ยว เดี๋ยวปากกาเก็บงานแล้วเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมว่า ปากกาแล้วแล้วสิเก็บห้อยได้ เนียบเนียนส่ำใดนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ เก็บงานเรียบร้อยครับผม เก็บงานสองให้แล้วครับ แล้วก็ ผู้ครับผมอีกให้สุดท้าย พ่นพ่นกะ พ่นกะสิแล้วแล้วครับผม นี่ครับให้น้อยกะ เก็บประมาณนี้ครับผม บ่มีห้อยล้อนะครับกะสิมีห้อยสกี เล็กน้อยครับผม ครับ ประมาณนี้ผลงาน แล้วจากตัวนี้ก็สิไปล็อกนี้ครับผมข้างเถียงน้อยนี่นะครับ ก็สี่ไร่คือกันครับผมก็เป็นญาติพี่น้อง แปลงที่ผมเฮ็ดนี่แหละครับผม ก็ยังเหลือแค่ล็อกล็อกตรงกลางนี้แปดไร่นะครับก็ ผมก็สิได้มาไถอยู่ครับผมเพิ่นก็ กำลังลังเลครับผมว่า สิหว่านกล้าหรือว่าสิเฮ็ดนาหว่านคือกันครับผม แต่ก็ อาจบ่แน่ครับผมอาจจะเฮ็ดนาหว่านนะครับผมเพราะว่า น้ำในก็บ่มีครับผมขนาดห้วยก็ยัง ตั้งเลิกครับผมยังบ่มีน้ำเลย อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้ผมก็สิได้ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ เก็บงานปั่นตัวนี้แล้วก็สิได้ไปลงแปลงใหม่ครับผม นะ บ่เว้าหลายย้ายห่างครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมครับสวัสดีครับ